สวัสดีครับพี่ทุกคนเนาะทักทายกันกับตัวเลขพี่สาวบางแสนนะครับงวดประจำวันที่1 กุมภาพันธ์พศ 2567 นะครับยังไงก็ฝากพี่ด้วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อให้พลาดคลิปใหม่ของทางช่อง YouTube สำลีคนดีมีน้ำใจนะครับวันนี้ก็มาเล่าเรื่องราวให้พี่ฟังนิดนึงนะครับคนไหนชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านไปเป็นแนวทางได้นะครับเพราะพี่ก็มาทุกงวดนะครับก็มีผิดมีถูกมีเข้าบ้างเป็นเรื่องธรรมดานะครับผมยังไงก็ขอฝากพี่ทุกคนด้วย ลองใช้เป็นพิจารณาแล้วก็ใช้ดุลพินิจของพี่ๆทุกคนนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเลขดับแม่นขั้นเทพน่าจะไม่ถูกน่าจะไม่ได้ส่งให้นะครับเพราะทักไปแล้วก็เห็นเงียบๆนะไม่เป็นไรครับพี่ไม่ต้องเอาเลขดับก็ได้เอาเลขเด่นอย่างเดียวนะครับหลายคนอาจจะบอกว่าทะเลาะกันหรือเปล่าไม่ได้ทะเลาะครับไม่ส่งให้ก็ไม่ส่งให้แค่นั้นแหละครับพอถือรู้ก็รู้อยู่เขาอาจจะมีค่าใช้จ่ายในการเดินทางไปเอาตัวเลขมายังไงก็ขอขอบคุณพี่ทุกคนด้วยนะครับผมที่อยู่ด้วยกันเป็นกำลังใจให้กันมาตลอดนะครับผมอ่ะไม่ต้องคาดหวังอะไรกับมากับชีวิตครับทำชีวิตวันนี้ให้ดีที่สุดครับรักครอบครัวรักคนที่เรารักรักคนที่เขารักเราคนที่เราเขาไม่รักเขาเราก็ไม่ต้องรักเขาสิครับเนาะเกิดเป็นคนมันสิมาโง่แท้เขาบ่หักเจ้าของยังจะไปคุ้มหักจากเขาอยู่นะฮะยังไงก็ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการใช้ชีวิตครับกับตัวเลขพี่สาวบางแสนงวดประจำวันที่1 กุมภาพันธ์พศ 2567 ครับเอาไปเป็นแนวทางคนไหนชอบซื้อคนไหนชอบผ่านนะครับทุกสิ่งทุกอย่างมันมีแนวทางของมันเสมออ่อนแอมากก็โดนคนเหยียบย่ำแข็งแกร่งมากก็ไม่ดีครับอ่ะอ่อนแอหลายกับบ่ดีครับคนเหยียบย่ำครับเป็นกลางก็ดีกว่านะครับเป็นทั้งคนเก่งเป็นทั้งคนไม่เก่งอยู่ในตัวเดียวกันนะครับยังไงก็ฝากพี่ทุกคนด้วยนะครับผมกับตัวเลขพี่สาวบางแสนงวดประจำวันที่1 กุมภาพันธ์พศ 2568 นะครับกับเรื่องราวดีๆทางช่อง YouTube สำลีคนดีมีน้ำใจนะครับผมทุกสิ่งทุกอย่างล้วนแล้วแต่มีแนวทางของมันทั้งนั้นอยู่ที่บุญวาสนาของแต่ละบุคคลครับทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วครับทำดีได้ชั่วมีถมไปทำชั่วได้ดีมีเยอะแยะนะครับมันไม่เกี่ยวกับการทำดีมันอยู่ที่บุญที่วาสนาของเรามากกว่านะครับบางคนทำดีอยากมีนั่นมีนี่อยากได้นั่นได้นี่ผลสุดท้ายสิ่งที่ตอบแทนมันก็ไม่ได้กลับมาง่ายๆนะครับบางทีความดีมันก็ทำให้เราท้อใจนะทำแล้วมันเหนื่อยมันล้านะครับทำแล้วมันท้อแท้ก็มีนะครับไม่ใช่ว่าการทำดีจะได้ดีผมดูแล้วการทำดีไม่ใช่จะได้ดีทุกอย่างนะครับบางครั้งมันก็ไม่ได้ดีก็มีโอเคครับอ่ะแคปหน้าจอนะครับก็ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับพี่สาวบางแสนงวดประจำวันนี้คือเลขไม่ต้องกลับนะครับเลขไม่ต้องกลับล่างนะครับ ครับผมฮะเอาโคกนี้อ่ะโอเคนะครับพี่ตามนั้นเลยนะครับก็ฝากพี่ทุกคนด้วยเดี๋ยวผมไปขายน้ำแบบบางวันจะออกไปขายเลย อ๋อ ตะเลิงตะล่างมีแต่แนวเลย ลูกสาวเนี่ยอยากได้โทรศัพท์อีกคนใหญ่โทรมาแต่เมื่อกี้ ตายเลยผม
โทรศัพท์ใหญ่
เป็นคนขาดโทรศัพท์ลูก 30,000 เลย โอ้ย เป็นตายเลยพี่เอ้ย
โทรศัพท์เก่าเขาไม่มี
เดี๋ยวเอาพ่อแมวเขาไม่ได้ ซื้อมาได้ 7 เดือนคนน้อย ซื้อมาได้ 3 เดือนเลย คนใหม่มันจะได้ไอโฟน ไอโฟนจะไอโฟน หมู่มันตะกี้ก็เฮ็ดแท้คือกัน บ่ฮู้เปลี่ยนไอโฟนก็จะได้ไอโฟนนำกัน
นั่นแหละเด็กน้อยเนาะ
คิดว่าพ่อแม่เนี่ย โอ้ สิพอตายแล้ว
คิดว่าแต่พ่อแม่มีเงิน ไม่ได้ว่าหยัง
ขายหมูไปไว้
ขายก็ขายไป มีงัว
ซื้อไป ซื้อค่อยขึ้นไป 70,000 เราซื้อมาสองตัว ตัวนี้ก็สามตัวแล้ว ไปสี่ตัวแล้ว
เออ
ขายตัวได้
มีของขายยังดีเด้ มีเหรอ
แดดมันเลยบอก เพราะวันที่ 6 มันสิหนาว มันสิร้อน มันสินี่ มันสิหนาวมาอีก
สิหนาวมาหาแก่แล้ว
ที่ 6 ถึงที่ 8 มันสิหนาวมาอีกแล้ว ตัวก็เตือน มันก็พอได้ขายเดี๋ยวมันจ้างเก็บธุระมันเร็วก่อน เรื่องให้ปวดหัวเว้ย แต่ละมื้อแต่ละเว็น เอาพี่ สิเปิดร้านขายอยู่ว่าสิขายคอหมูย่าง ขายของเป็นกิจลักษณะ โอเคนะครับพี่ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการใช้ชีวิตครับ วันนี้อยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคนครับ บ่เจ็บบ่จน บ่ได้กับคนบ่จนก็ไผมีเงินมีทองครับ วันนี้สวัสดีครับผม